แล้วไม่ทราบว่าบัวพวกนี้นี่ลูกค้าโดยมากจะเป็นกลุ่มไหนครับผม
เป็นกลุ่มที่คนชอบปลูกต้นไม้แล้วมี บริเวณชอบน้ำชอบเลี้ยงบัวเลี้ยงปลาครับ
ครับผม
มันก็จะมีพื้นที่แต่ถ้าไปขายตาม อำเภอห่างไกลไปส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ประสบผลเพราะว่า เขามีธรรมชาติอยู่แล้ว
อ๋อ
ถ้าหนักก็กลุ่มคนในเมืองหมู่บ้านเป็นพื้นที่พอสมควร
อ๋อครับ คือพื้นที่ไม่เยอะถ้าเป็นชาวไร่ชาวทุ่งท้องนาเขาก็เฉยๆอันนี้บัวนอก
แล้วก็ปลูกเลี้ยง ใช่ครับเพราะว่าเขามองว่า ปลูกไม้ผลดีกว่าแต่บัวนี่ ถ้าไป
กินไม่ได้ในความรู้สึกคนใช่ไหม
ขายในศูนย์ ครับ
มันสวยงามอย่างเดียว
ใช่ครับถ้าไปขายในตัวเมืองตัวจังหวัดที่มีชุมชนเยอะๆมีบ้านมีที่อยู่อาศัยเยอะเขาก็ชอบ
ครับผม ครับ
ได้ซื้อไปปลูกเลี้ยงกัน
ครับผม
แต่ในแง่คนชอบจัดสวนเขาก็จะรับไป
อ๋อใช่ใช่
เป็น เลี้ยงปลาจัดสวนมีน้ำพุน้ำตก
ครับ
ต้นไม้น้ำมีบัวครับ
ครับผม
ก็จะสมบูรณ์แบบใน การจัดจำลองธรรมชาติที่อยู่ในบ้าน
ครับ
คนชอบก็ซื้อคนรักเขาก็ซื้อ
แล้วคุณมีนะนี่ใครครับผม
เป็นน้องสาวเขาจะเป็นทีมงานที่ว่าอยู่ที่สวนการติดต่อโดยตรงมันจะถึงเขาเร็วกว่า
อ๋อ อ๋อให้ติดต่อเบอร์นั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับติดต่อตามนั้นเลยครับคุณนะ
ครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปนะครับ
อันนี้เป็นชื่อสวนบัวลัดดา
สวนบัวอะไรนะครับรัตดานะครับบัวรัตดาติดต่อคุณมีนะนี่นะครับ
ลัดดาครับ นี่นะครับเบอร์โทรตามที่เห็นภาพ
ครับสวนบัวรัตนาเอ้ยบัวรัตดานะครับติดต่อคุณมีนะ
ครับผม
0866630143 นะครับติดต่อไปได้
ใช่ครับเป็นบัว สีบัวนอกทุกชนิด
ครับผม
บัวมีทั้งราคาย่อมเยา
ดอกกุหลาบนี่ไม่เกี่ยวนะครับไม่ใช่ดอกกุหลาบบัวนะครับ
ครับครับมันสร้างสีสันนะครับ
<laughs> อันนี้เอามาเสียบไว้นะครับ อ๋อสร้างสีสันแหมนึกว่าบัวสายพันธุ์ใหม่
ว่ามันความสวย ครับ
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ให้คนตื่นเต้นได้ในการ
อ๋อว่าเอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรออ๋อสร้างสีสันให้ร้านนะครับ
คุยกัน และบัวมีตั้งแต่ราคาย่อมเยาถึงราคาแพงต้นละ 4,000 5,000 ก็มีครับ
โอ้ครับผม
แต่นี่ต้องติดตามในเว็บไซต์มีครับ
แล้วต้นแพงๆอย่างนั้นคนซื้อมีเยอะหรือมีเท่าไหร่ยังไงครับน้อยหรือมากเยอะเหรอครับ
มีเยอะครับมีเยอะครับ มีเยอะครับ
แต่เขาแสดงว่าเขาต้องปลูกเก่งแล้วไม่กลัวตายแล้ว
คือเขามี
นักเลี้ยง
เป็นนักเลี้ยงแล้วก็มีงบประมาณซื้อ
อ่า อ๋อครับครับก็คือว่ามีฐานะนิดนึงมีรายได้ดีนิดนึง
ครับมันก็เป็น กรณีหนึ่งใช่ ใช่ครับบางทีบัวใหม่ๆก็มีหลายตัวที่ต้นละมาใหม่ๆก็ซื้อ
ครับผม ครับครับ
ครับมันจะมีกลุ่มอยู่ที่นิยมบัวพืช
โอเค อ่ะสุดท้ายครับมีอะไรจะฝากคนที่สนใจเพิ่งเริ่มสนใจเอาพวกสนใจแล้วเขาคงรู้เยอะแล้ว
ประเภทนี้ ครับ ครับ
อ่ะเชิญเลยครับพี่น้องชาวไทยทั้งหลายได้ฟังกันครับ
การเลี้ยงบัวเนี่ย ไม่ยากนะครับ
ครับ
บัวที่เลี้ยงง่ายเป็นพืชที่เลี้ยงง่าย
ครับผม
แล้วก็นิสัยคือชอบแดด
ครับ
ชอบแดดจัดๆแล้วก็มีดินเหนียวเขาด้วย
ครับผม
การดูแลในกระถางก็จะต้องใส่ปุ๋ยเพราะว่ามีเนื้อที่จำกัด
อืม ครับ
แต่บัวที่เลี้ยงอยู่ในทุ่งในบ่อดินบ่อน้ำไม่ต้องเลยครับ
แบบนั้นนะแบบนั้นโอ้มันธรรมชาติมัน
เขาจะสมบูรณ์และเขาได้อาหารตามธรรมชาติสมบูรณ์
โอเคนะ ครับ
ฉะนั้นเราก็เน้นเรื่องการเลี้ยงดูแลเขาหน่อย15 วันครั้งครับให้อาหาร
ครับผม
เท่านั้นนะครับแล้วก็อยู่กับเราได้นาน
ครับ
แต่ถ้าเบื่อก็เปลี่ยนเป็นไม้น้ำ
ครับ
ครับเท่านั้นเองแล้วบัวนี่ เลี้ยงได้ยาวนานนะ เป็นพืชที่สวยงามมีดอกสีเยอะ
อืม
สวยธรรมชาติถ้าชอบบัวก็เข้าไปชมได้ซื้อหากันได้ครับบัวสีบัวฝรั่ง
ครับผมแล้วสายพันธุ์ใหม่ๆของบัวยังมีเพิ่มขึ้นไหมครับยังเพาะยังแปลงสายพันธุ์ไหมครับ
มีครับมีครับมีใหม่ๆใหม่ๆก็มีโดยเฉพาะอาจารย์เกษตรคนไทยที่ทำได้เก่งมาจากราชมงคล
ไม่หยุดยั้ง อ๋อ ครับผม
ทั้งบางพระทั้งราชมงคลทาง องครักษ์ก็มีครับบัวพันธุ์ใหม่เกิดจากประเทศไทยเยอะครับ
ครับครับ ครับ
ปรากฏได้รางวัลที่หนึ่งมาหลายตัวแล้วมีทั้งฉลองขวัญ
อ๋อ
ขวัญวิสาด้วยครับผม
ครับ ครับ
และบัวนอกบัวฝรั่งปลูกในไทยตอนนี้ปลูกได้หมดเพราะว่า
ครับ
คนไทยได้ขยายบัวเก่งเลี้ยงบัวเก่ง
โอ้โอเคครับแล้วอย่างบัวที่ร้านนี่สายพันธุ์ไทยเลยมีหลายต้นหรือว่าหมดเลยครับทั้งหมดนี้
สายพันธุ์ไทยเลยก็จะมีเป็นบัวฉัตร
ไหนครับบัวอันเนี้ยนะครับ
แล้วก็บัวสายถ้าบัวสีบัวฝรั่งคือบัวฝรั่ง
บัวฉัตร บัวสายคือต้นไหนครับ
บัวสายคือบัว
แต่บัวฉัตรยังไม่มี บัวฉัตรนี่ใช้บัวที่ไหว้พระไหม
ไม่ใช่ครับเป็นบัวที่
คนละสายพันธุ์
เลี้ยงดูเหมือนกันทุกอย่างแต่ดอกจะบานตอนค่ำ
อ๋อบานตอนค่ำ
ตั้งแต่6 โมงเย็นถึงตอนเที่ยง
ครับครับ
คือต้องถามว่าธรรมชาติเขาต้องบานอย่างนั้นเองแต่ว่าเลี้ยงดูชอบแดด
ครับ เดี๋ยวรบกวนคุณพี่พาไปดูบัวไทยสักนิดครับที่ออกดอกแล้วครับอันไหนครับช่วยชี้ให้ดูนิดนึงครับ
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีครับพอดีตัวนี้ครับ
อ๋อยังไม่มีนะครับ ที่เห็นนี่เป็นสายพันธุ์ต่างประเทศหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นตัวนี้ครับแต่ช่วงนี้มันอยู่ช่วงหนาวมันเลยไม่ออกดอกบัวไทย
สายพันธุ์ต่างประเทศนะครับ ครับผมอันนี้เขาก็บอกว่าบัวกระถาง3 สีกระถางละ150 บาท นะครับ อ๋อยังไม่ถึงฤดูการออกดอกของบัวไทย
แม่น้ำ นี่เป็นแม่น้ำบัวไทยยังไม่มีดอกตอนนี้ครับเพราะว่ามันเพิ่งจะหมดหนาว
ครับ อ๋อครับผม
เพราะบัวไทยจะพักหนาว
ครับ
คือดอกจะพักดอกตอนหนาวนะครับเพราะธรรมชาติเขา
อ๋อ
อากาศเปลี่ยนก็จะพักดอก
ครับผม
แต่ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วมีนาขึ้นไปเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวดอกออกครับต้องรอสักพักหนึ่ง
อืมโอเคครับขอบคุณคุณพี่มากครับชื่ออะไรครับผม
ครับครับโต้งนะครับโต้ง
คุณโต้งขอบคุณคุณโต้งมากครับ
เป็นผู้จำหน่ายบัวในนามสวนบัวลัดดาและออกตามร้านเจอกันก็แวะได้นะครับ
ครับที่สวนจตุจักรนะครับ แล้วก็ตามงานในเมือง Nakhon Pathom ประจำปี
ครับผมแล้วก็ตามงานประจำปี
Nakhon Pathom
ครับอย่างเขามาสมก็
หลายๆงาน
ที่ออกมาก็มีงานเกษตร
ออกงานเกษตรด้วยอ๋อเกษตรกำแพงแสนก็ไปเจอได้นะครับ
ทางแสนก็ไป ครับ Nakhon Pathom ก็มาที่นี่
ประมาณปลายปีของทุกปีครับ
ครับผม
แล้วก็ช่วงตรุษจีนก็มาที่นี่
ผมก็มีงานผลไม้
งานผลไม้
แล้วก็งานทีราชเจ้า
ธีรราชเจ้าปลายปีครับผม
ถ้าอยู่แถวๆนี้อาจจะไปราชบุรีอาจจะมีงานราชบุรีต่อ
อ๋อคือ
งานกาชาด
ต่อไปจากนี่วันเดือนกุมภาก็ไปงานโอ่งราชบุรีใช่ไหมเขาเรียกว่างานโอ่งไปอ๋องานกาชาดราชบุรีนะครับ
กาชาดและงาน ครับ
ครับผมขอบคุณคุณโต้งมากครับสวัสดีครับผมครับ
ครับผมยินดีต้อนรับครับ